สาระงาน เดอะซีรีส์ สวัสดีครับ กลับมากับรายการสาระเดอะซีรีส์นะครับ รายการที่เราจะเชิญคนที่ทำงานในสาย Data นะครับ หรือว่าสาย Tech เนี่ย มาเล่ากับพวกเราฟังกันเนาะว่างานที่เขาทำเนี่ยอ่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ พร้อมกับแชร์สิ่งที่เราควรต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะทำงานในสายสายนั้นๆนะครับ โดยวันเนี้ยครับคลิปเนี้ยแอดก็มีโอกาสที่ได้อ่าคุยกับตำแหน่งงานหนึ่งนะครับ ที่มองว่าสำคัญเหมือนกัน อย่างที่ทุกท่านทราบว่าทุกวันเนี่ยข้อมูลมีเยอะมากเลยใช่ไหมแน่นอนต้องมีคนที่คอยตรวจสอบหรือคอยการันตีเนาะว่าข้อมูลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยครับมันถูกต้องนะครับและสามารถนำไปทำโมเดลต่อได้ หรือว่าคนสามารถนำไปใช้ต่อได้นะครับ ซึ่งอาชีพนั้นนะก็คืออาชีพที่เรียกว่า คิว เอ นะครับหรือ Tester นั่นเองนะครับและแอคเนี่ยก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับ คิว เอ หรือ Tester นะครับจากบริษัท Predictive นะครับผมแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยนะครับอ่ะพี่เจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเบื้องต้นอยากให้พี่เจมส์ช่วยแนะนำตัวนิดนึงหน่อยครับ
โอเคครับสวัสดีครับผมเจมส์นะครับชื่อจริงก็อัศนัยหาบุภานะครับก็มาจากบริษัท Predictive นะครับก็ตำแหน่งปัจจุบันตอนนี้ก็คือ Software Tester นะครับก็จบมาจากมหาวิทยาลัยนะครับเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับเอกคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ
โอเคครับก็เบื้องต้นอยากให้พี่เจมส์ช่วยอ่าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า คิว เอ หรือ Tester เนี่ยครับมันคืออะไรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยครับอ่างานที่พี่เจมส์ทำในบริษัทเนี่ยครับทำประมาณไหน
โอเคครับก็เดี๋ยวจะพูดในส่วนของที่เป็นในส่วนของ คิว เอ หรือว่า Software Tester ที่ Predictive เป็นหลักนะครับอันนี้ก็ถามว่าทำอะไรบ้างครับก็คือพูดง่ายๆคือจะเป็นคนตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับ
อืมครับ อืม
ที่ Dev นะครับ Dev ก็คือ Developer ครับ implement มานะครับจาก guideline ที่ทางเราได้จัดทำขึ้นนะครับทางทางเราก็คือเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็น Data Analyst นะครับ
อืม
ก็คือเป็นการสร้าง guideline ขึ้นมาแล้วก็ให้ developer นะครับไป implement มานะครับแล้วเราก็เช็คในส่วนของที่ Dev นะครับ implement มาว่าโอเคถูกต้องตาม guideline หรือเปล่านะครับ
อืม
อันนี้ guideline ที่ทำเขาก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเป็นแอปหรือว่าเป็นเว็บนะครับก็ทางเราก็ตรวจสอบได้ทั้งแอปแล้วก็เว็บไซต์ได้เลยนะครับอันนี้แล้วก็ถามว่านะครับทำอะไรบ้างนะ
อืม
Software Tester นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะเล่าก่อนเลยว่าในหนึ่งงานเนี่ยสมมุติเราได้รับมอบหมายมาหนึ่งเว็บไซต์เนี่ยครับเราจะทำอะไรบ้างใช่ไหม
อืม อ่ะ
ก็อย่างแรกนะครับเราก็จะศึกษา guideline ก่อนนะครับก็คือที่ Data ที่เราจะพูดสั้นๆคำว่า Data Analyst นะครับว่า ดี เอ นะ
อ่ะดี
โอเค
เอ ครับ
ดี เอ นะครับโอเคก็คือ ดี เอ เนี่ยเขาก็แบบศึกษาเว็บไซต์นะครับแล้วก็ออกแบบมาว่าโอเคจะเก็บข้อมูลในหน้าเว็บนั้นนะจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ
อืม อืม
เช่นข้อมูลคืออะไรคือเช่นเออจะเก็บปุ่มไหนบ้างนะครับในจังหวะที่ user กดปุ่มเนี่ยจะให้ส่งข้อมูลอะไร
อืม
user คลิกหน้านี้จะให้ส่งข้อมูลอะไร user เหมือน scroll scroll dev ลงมาเนี้ยเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยเราสามารถเก็บได้หมดเลย
อืม
แล้วก็ ดี เอ ก็คือจะดีไซน์ออกมาว่าจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำเป็น guideline ให้ dev ไป implement
อืมครับ
มาครับ เพื่อจะส่งข้อมูลส่วนนี้ให้ส่งมายัง Google Analytics เพื่อเราจะนำข้อมูลส่วนนี้ไปวิเคราะห์ข้อมูล Tester ก็คือต้องเช็คนะครับว่าโอเคที่ Dev implement มาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าตามที่ guideline กำหนดนะครับ
อืม
โอเคข้อสองก็คือเราก็จะเตรียมไฟล์ audit นะครับ เพื่อจะรอบันทึก
อืม
ผลการทดสอบก็คือโอเค เราได้มี guideline แล้วเราก็ต้องเตรียมไฟล์ audit เพื่อแบบบันทึกผลว่าโอเค เรากดตัวนี้มีผลเป็น pass หรือ fail
โอเคครับผมว่าอ่าน่ามีหลายคนน่าสนใจนะครับพี่เจมส์เนาะว่างานตำแหน่งนี้เออมันก็อ่าน่าเป็น part สำคัญนะเพราะว่าทุกวันนี้ข้อมูลมันก็เยอะขึ้นนะเนาะต้องมีคนมาการันตีข้อมูลว่าถูกต้องนะครับก็อยากให้พี่เจมส์ลองแชร์หน่อยครับว่าแบบอ่าคนสนใจมาทำตำแหน่งงานเนี่ยครับเขาควรต้องมีทักษะอะไรบ้างเนี่ยครับ
โอเคนะครับ ถ้าพูดถึงทักษะนะครับที่สำคัญของตำแหน่งนี้นะ อันนี้จะพูดใน
อืม
part ของที่ Predictive นะครับ
ครับ
ก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการ test ระบบซอฟต์แวร์ต่างๆนะ แล้วก็ต้องรู้ความรู้เกี่ยวกับ text นิดนึงครับ แบบว่าต้องรู้แบบอันนี้เขาเรียกว่า header footer อันนี้เขาเรียกว่า banner อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคำศัพท์แบบเทคนิคนิดนึง
อ่า
บางทีแบบ เราก็ต้องสื่อสารกับคนในทีมบางทีเขาพูดมาเงี้ย เราไม่เข้าใจ banner คือตรงไหนอะ
อ่า
footer คือตรงไหนเนี่ยครับ เราก็จะแบบค่อนข้างงงนิดนึงใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องแบบค่อนข้างรู้แบบคำศัพท์ง่ายๆอะไรเงี้ย ถ้าแบบเทคนิคมากๆเราก็อาจจะถามได้ แต่แบบพื้นฐานเราก็ต้องควรรู้ ก็อย่างที่ Predictive ก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับ Google Analytics นะครับ Google Tag Manager นะครับ แล้วก็
อืม
BigQuery นะครับ แล้วก็ต้องยังต้องสามารถ query ข้อมูลได้ พวก เอส คิว แอล เบื้องต้นอะไรเงี้ยครับ เพราะบางทีเราต้อง
อ๋อ
query ข้อมูลออกมาดูเงี้ยครับ ข้อสามนะครับ
ก็
ก็จะเป็นพวกการวิเคราะห์ requirement นะครับ หรือ
อืม
เข้าใจง่ายคือเหมือนเราได้ implementation guideline มาเนี่ย เราต้องแบบดูแล้วว่าโอเค สิ่งที่ ดี เอ จะต้องการอ่ะคืออะไรนะครับ คลิกจังหวะไหนกดจังหวะไหน ถ้าเราเข้าใจ implementation guideline ผิดเนี่ย เราอาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดมาเลย
อืม อ่า
ต่อมาก็ทักษะการรายงานผลแล้วก็การสื่อสารนะครับ
อืมครับ
อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยเพราะบางทีเรารู้แล้วว่าเคสเนี่ยมันผิดแน่ๆ
อืม
แต่เราจะอธิบายยังไงให้ให้ทีมเข้าใจให้คนอื่นเข้าใจให้ dev เข้าใจ ว่ามันผิดเพราะอะไรมันผิดยังไง
อืม
มันผิดจังหวะไหนอะไรเงี้ย
แล้วก็อันนี้เอ่ออยากให้พี่เจมส์แชร์หน่อยแล้วกันครับเอ่อเทรนด์ของตำแหน่งงานเนี่ยครับเอ่อตอนเนี้ยมันมีเอ่อบริษัทที่รับตำแหน่งงานเนี่ยมากน้อยขนาดไหนหรือว่าที่ Predictive เนี่ยครับมีตำแหน่ง role เนี่ยครับเอ่อประมาณไหนหรือว่ารับ role ไหนบ้างเนี่ยครับ
ก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีที่เป็น manual นะถ้าอย่างอย่างอย่างเจมนี่ก็จะเป็น manual test นะแล้วก็จะมี test อีกอย่างหนึ่งคือที่เป็น automate test
อ่ะเป็นการเขียนโค้ดอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ automate คือที่เป็นเขียนโค้ดนะเขียนสคริปต์เพื่อ
อ่า
test ก็อันนั้นก็จะต้องมีทักษะที่สูงขึ้นก็คือจะต้องแบบเหมือนเราต้องเขียนโค้ดได้นะครับก็ถามว่าแบบ
อืม
หลากหลายบริษัทไหมที่รับอยู่ก็ก็มีจำนวนมากนะครับที่ยังรับ software tester อยู่ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาจบใหม่นะก็ยังแบบยังเปิดรับอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วโดยเพื่อนๆเนี่ยครับเป็น
อ่า
tester กันเกือบหมดเลย
อ๋ออ้าวเหรอครับ
ใช่ครับก็เหมือนแบบเหมือนทำงานเห็นรุ่นพี่ทำเนี่ยครับก็เลยแบบทำต่อๆกันมาทำกันแล้วก็การเจริญเติบโตในหน้าที่การงานก็ดีอะไรเงี้ยถ้าเราแบบเรามีความขยันนะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเราอาจจะพัฒนาจาก
อ่า อืม
manual เป็น automate สามารถพัฒนาได้ก็อยู่กับเราสามารถเติบโตได้ครับอาจจะสูงๆเลยก็อาจจะเป็น test manager ครับเราก็เป็นคนจัดการเกี่ยวกับ
อืม
test อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
โอเคครับก็สุดท้ายแล้วครับก็อยากให้พี่เจมส์ฝากถึงคนที่เขาสนใจงานตำแหน่งเนี้ยครับพี่อ่ะ
ก็สำหรับใครที่อยากจะทำงานในตำแหน่ง Software Tester นะครับ
อืม
ก็ถามว่าเป็นสายงานที่ยากไหมก็ไม่ยากมากนะครับ แต่เราต้องมีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนิดนึงครับแล้วเราต้องเหมือนอัปเดตตัวเองอยู่ตลอด
อืม
เพราะเว็บไซต์มีการเปลี่ยนแปลงภาษามีการเปลี่ยนแปลงทุกๆปี ภาษาในการเขียนเว็บไซต์
อืม
หน้าตาเว็บไซต์อะไรเงี้ยครับ เราต้องแบบต้องแบบต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ถ้าใครแบบชอบการเรียนรู้ตลอดเวลา ชอบการศึกษาหาข้อมูลอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นการแบบเป็นคนแบบเออชอบจับผิดนะจะพูดว่าจับผิดก็ไม่ได้
อ่า
แบบว่าโอเคมีความแบบเลยเรามีความละเอียดรอบคอบมีความแบบ
<laughs> ตัว อ่า
อะไรเงี้ยเราก็สามารถแบบถ้าเราเหมาะกับงานเนี่ย
อืม อืม
เราก็สามารถแบบโอเคเราถ้าทำแล้วมีความสุขเนี่ยครับผมคิดว่ามันก็โอเค
อืมครับ
ละมันอาจจะแบบค่อนข้าง loop นะว่าโอเคก็งานมาก็ test อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราหาจุดที่มันรู้สึกว่าเราทำแล้วมีความสุขอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็จะชอบประมาณอย่างอย่างตัวผมอย่างเงี้ยก็โอเค
อืม
ได้เห็นหน้าตาเว็บใหม่ๆเนี่ยนี่คือความสุข
อืม
ยู ไอ ใหม่ๆหน้าใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมาให้ตลอดเนี่ยคือเราไม่ได้จำเจ
ครับ
test แค่เว็บเดียวใช่ไหมครับแอปเดียวเนี่ยเราจะมีเว็บมีแอปมา
อืม
test ให้ปีปีหนึ่งไม่รู้กี่เว็บกี่แอปเนี่ยเราก็จะได้เห็นหน้าตาเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราก็จะแบบโอเคนี่คือเป็น
ครับ
challenge ของเราเลยต้องถามแบบเออถ้ามีคนสนใจก็ถามว่าโอเคเราชอบตรงนี้หรือเปล่านะ
อืม
เราชอบเกี่ยวงานเกี่ยวกับสายเทคโนโลยีหรือเปล่าชอบอัปเดตความรู้ใหม่ๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ครับโอเคครับก็วันนี้เชื่อเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะพอรู้จักอาชีพของ คิว เอ หรือ Tester มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ อ่าอย่างที่พี่เจมส์พูดครับอ่าทุกอย่างอะเราสามารถศึกษาเองได้ใช่ไหมสมัยนี้มันมีเว็บมีคอร์สออนไลน์เยอะแยะไปนะครับพี่เจมส์ถ้าสนใจก็อ่าอาจจะลองไปศึกษาตามอ่า
ใช่
skill ที่พี่เจมส์เขาแนะนำเนาะว่าควรต้องรู้อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็สุดท้ายวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เจมส์ด้วยนะครับ
ครับ